สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้บนละมัน วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาไหว้ ขอพรหลวงพ่อองค์ประสีที่มาขอพรบนละมันไว้ก็พบความสำเร็จแล้ว วันนี้ก็ได้มาแก้บนกับหลวงพ่อองค์ภาษี ที่ลูกบนละมันไว้ ปีบหนึ่ง ท่าน ถ้า ผู้ชมคนไหนจะมาขอพรหรือบนละมันไว้ท่านศักดิ์สิทธิ์มากครับ ขอหน้าที่การงานขออะไรก็ได้หมดครับขอให้บนละมันแล้วมาแก้บนจะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ นี่ก็ได้บนละมันไว้ก็ได้มาถวายละมัน หลวงพ่อ ก็ความสำเร็จภายในสามวันก็ เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เลื่อมใสมากครับได้ถวายละมันท่าน ก็จะพาท่านผู้ชมดูรอบๆวัดครับ หลวงพ่ออมประสีเป็นวัดที่สวยงามมากครับน่าปฏิบัติอยู่ ร่มเย็นเป็นสุขมาทำบุญพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์ มาทำบุญพักผ่อนและ มาไหว้พระที่วัดหลวงพ่ออมประสีก็ มีความสุขร่มเย็น มาบนน้ำมันก็ จะได้มาขอโชค แบ่งปันกับท่านผู้ชมครับ นี่ก็ให้ท่านผู้ชมดูสถานที่วัดครับ ดูบริเวณรอบๆวัดข้างหลังจะเป็นที่สวยงามมากครับ มีศาลเจ้ามีที่ไหว้พระหลวงพ่อ นี่ก็เป็นศาลเจ้าพระเจ้าตาก ขอพรพระเจ้าตากก็ได้ครับ ข้างหลัง นี่ก็เป็นที่เทละมันกสิณไฟหลวงพ่อท่าน จบสินไฟเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าใครมาบนอะไรก็บนละมันจะพบความสำเร็จทุกคนครับ ถ้าท่านผู้ชม ลองมาบนและ มาขอได้แน่นอนครับ ก็ได้ทำ ถวายละมันแก่หลวงพ่อปีบหนึ่งขอพระบารมีหลวงพ่อ ลูกทำการสิ่งใดก็ขอให้ไหลเหมือนน้ำมันไหลมาเทมา ไหลลื่นเหมือนละมัน ก็ทำการเทละมัน ทำบุญด้วยละมันก็จะไหลเหมือนมันทำการสิ่งใดก็จะไหลลื่นไม่มีอุปสรรค มา ละมันเสร็จแล้วก็จะพาท่านผู้ชมมาไหว้พระ ก็ปิดทอง รูปหล่อหลวงพ่อ ทองหลวงพ่อโอภาสีก็ นี่ข้างหลังก็จะเป็นพระประจำวันเสาร์ก็จะมีหลวงพ่อทันใจ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณ นี่ก็จะพาท่านผู้ชมมาขอโชคกับท่านท้าวเวสสุวรรณเพื่อฝากท่านผู้ชม ให้ปังๆงวดประจำวันที่สิบหกสิงหานี้ ก็ขอพระบารมีท้าวเวสสุวรรณจนบันดาลโชค แบ่งปันให้ท่านผู้ชมขอบารมีท้าวเวสสุวรรณ โปรดประทานพรโชคลาภอันศักดิ์สิทธิ์นี้ แบ่งปันให้ท่านผู้ชมทุกคน เสี่ยงโชคกับลอตเตอรี่คนละสองสามใบก็ขอพระบารมีท้าวเวสสุวรรณที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่พึ่งลมโพลมใสของชาววัดหลวงพ่อโอภาสีนี้ ประทานโชคฝากท่านผู้ชมสามตัวปังปังงวดมาแล้วครับ สามตัวปังปังหกศูนย์เจ็ดครับงวดประจำวันที่สิบหก สิงหานี้ ก็ขอ บารมีท้าวเวสสุวรรณบันดาลโชคนี้ขอให้ปังปังเฮงเฮงรวยรวย ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีชัย มีโชค ใครดูช่องนี้ก็ขอให้มีโชค ได้โชคแบ่งปันท่านผู้ชมตอนนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุข ทำการสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นขอให้มีโชคทุกๆครั้งไปเถิดสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับ